น้องไทแทนนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง balance นะคะไป หนึ่งเยี่ยมมาก สองโอเค ยังยืนอยู่ป้าให้สอง สามดีมาก ดีมากไทแทนตั้งใจนะลูกสามแล้วนะ สี่โอเค เก่งจัง ต้องถามครูมาร์กอ่ะนับอยู่ที่สี่ก่อนละกัน ยืนดียังยืนดียัง สี่อยู่ยังสี่อยู่ ห้า หกโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม หกอยู่ ยังหกอยู่ เจ็ด เดี๋ยวถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ แปดโอ้ยอีกสองลูกเองไทแทน เก้าโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม ลูกสุดท้ายแล้วนะ เก้า ป้าไม่ให้เพราะว่าขานี้หนูอะยกก่อนเลยขาซ้ายหนูอะ เอ้ยขาขวาหนูอะ เอาใหม่ก้าวก่อนมันต้องเท้ามันต้องยืนให้แน่นก่อน ถูก โอเคผ่าน